มรดกโลกอยุธยานะคะ เจอแบงค์ปลอมมา5,000แบบนี้เสียความรู้สึกมากแต่ไม่เป็นไรทำบุญนะคะ อันนี้เป็นปากกาทดสอบแบงค์ปลอมนะคะ ขึ้นสีน้ำตาลแปลว่าแบงค์ปลอม
แต่ถ้าแบงค์จริง
ไม่เป็นไรค่ะทำบุญให้เนาะ อันนี้แบงค์จริง
แล้วมันจะไม่ติดมันจะเป็นสีเหลือง
แบงค์จริงขีดแล้วจะไม่ติดค่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ เนียนมากค่ะทุกคนระวังกันด้วยนะคะ มันมีเงานะ แต่เงาคือแบบ
หน้ามัน
ไม่ตรงอ่ะ แล้วก็แบบตัวหนังสือนี่ไม่ชัดเลย แล้วทดสอบด้วยปากกาก็คือรู้เลยแน่นอนเลยค่ะว่ามันคือแบงค์ปลอมระวังกันด้วยนะ ทางเราฉีกทิ้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่เอาไปหลอกคนอื่นต่อนะ ไม่ใช้ต่อนะคะ ฉีกทิ้ง
เนี่ยเห็นปะ
ดูเลยเป็นกระดาษขาวเลย
เนื้อในมันเป็นกระดาษแบบเนี่ย และขีดไปไอ้ปากกาที่แบบใช้ในการตรวจอะถ้าขีดไปเป็นสีน้ำตาลคือมันก็เป็นเมจิก